ยังอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของการขายทอดตลาดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดนะคะล่าสุดทางด้านสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะเปิดขายทอดตลาดทรัพย์สินคดียาเสพติดกว่า500รายการเพื่อที่จะนำเงินจำนวนนี้นะคะเข้ากองทุนป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั่นเองค่ะโดยนายเพิ่มพงษ์ชวลิตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.นะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นประธานเปิดงานขายทอดตลาดทรัพย์สินคดียาเสพติดที่ยึดไว้ระหว่างดำเนินคดีซึ่งมีสภาพไม่เหมาะสมในการเก็บรักษาแล้วก็ทรัพย์สินที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ริบตกเป็นของกองทุนป้องกันและปราบปรามยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จักรยานยนต์ทองรูปพรรณเครื่องประดับแล้วก็อัญมณีรวม500รายการมูลค่ากว่า100ล้านบาทนะคะทางด้านเลขาธิการปปส.ก็เปิดเผยนะคะว่าในอดีตการดำเนินการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดจะมุ่งเน้นไปที่การจับกุมผู้ค้ายาเสพติดแล้วก็ตัวยาเสพติดเป็นหลักแต่ปัจจุบันค่ะเงินหรือทรัพย์สินที่ได้จากการค้ายาเสพติดได้มาโดยง่ายแล้วก็มีจำนวนมากด้วยจึงเป็นแรงจูงใจให้คนกล้าเข้ามากระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เงินดังกล่าวนั้นยังถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเครือข่ายการค้ายาเสพติดให้มีความสลับซับซ้อนยากต่อการปราบปรามมาตรการอะไรต่างๆนั้นก็ยากยิ่งขึ้นนะคะโดยมาตรการยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดจึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการปราบปรามนักค้ายาเสพติดเพราะว่าเป็นการทำลายแหล่งเงินทุนแล้วก็เป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงของขบวนการค้ายาเสพติดนั่นเองค่ะ